สบายดีมื้อนี้พบกับสาวหนูนาอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวหนูนาสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนมะเงาะของพ่อปอนและแม่ตื้อเนาะไปเอาไปหาแม่ตื้อกันเนาะบัดนี้เนาะ
มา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 
ไม่ตื่นไม่ตื่น
แม่สบายดี
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้มะเงาะบ้านเฮาอนต้นอนเต้นเนาะเพิ่นว่าแม่
เอ อ มาเงาะบ้านเฮาต้นนี้เต้นดกพร้อมพุ่นแล้ว
แม่นบ่แม่แม่ปลูกมะเงาะกับหยังแน่คะนี่สวนเฮา
มังคุด
โอ้มีมังคุดนำบ่
เออ
โอ้ทุเรียนก็มีบ่แม่
ทุเรียนอยู่ไหนปลูก
มีทุเรียนพ่อมีมังคุดพ่อแม่บอก
ผิดต้นนี้แห้งนะ
โอ้ยต้นนี้คือสวยใส่มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
งากองอยู่
หมากเงาะสมัครคือคักคือแน่แท้
แม่อัน อันถ้าเขาเก็บก็คือเก็บตัวแดงๆนี่แม่นบ่คะ
จ้ะ
อ๋อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นนี้ได้จักปีแม่ แม่
ปีที่ปลูก
ต้นนี้จักปีครับปลูก
ห้าปี
ห้าปี
พูดอะเบิ่งแน่เฮ
อืม้
ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะเบิ่งแน่เอ
เงาะ เงาะอัน้
ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เงาะบึงกาฬเฮา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บเด้อพี่น้องเด้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวหนูสิขอเบิ่งนะ
อ
เบิ่งนวลเนาะ
พูดอะ เก็บเด้อมาเก็บเด้อนี่เก็บแล้วเด้อนี่ผู้ขานี่ถ้ามันงามคักถ้ามันดก
ป้า ลองกินเบิ่ง อืม
พูดอะ
หวานนะ
หวานอร่อย
เนื้อหลายเนาะแม่
แมน
บ้านลูกเพิ่นเอิ้นสิ้นสิ้นหลาย
สิ้นหลาย
อืม
อืม
อืมแซ่บ
เพิ่นเอิ้นสิ้นหลายแซ่บโอ้ยแซ่บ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 
แล้วก็มันมันบ่ติด มันบ่ติดแกนแม่แม่
บ่ติดกันบ่ เอาแม่ซิมก่อนเด้อสันเด้อ
ส่วนทุเรียนเฮาอยู่บ่อนใดคะแม่นี่โอ้อยู่ดงนั่นแม่นบ่
อยู่ข้างล่าง
อืมจ้ะ
อ
จ้ะพี่น้อง
ื ม
แม่ปอนเออพ่อปอนกับแม่ตื้อเนาะจะมี
เออบ่ปั่นแม่ตื้น
ทุเรียนแล้วก็มีเงาะแล้วก็มีมังคุด
มังคุดอืม
เนาะอันนี้จะเป็นป่าเงาะเนาะนี่บริเวณนี้มันเงาะหมดเลยแต่บ่มีรจนาได้มีแต่เงาะ
เออ เออ มีแต่เงาะมันรจนาไม่มี
แล้วต่อไป
นี่นี่เงาะแท้
แมน มีเงาะ
เงาะขายเขา มันเป็นเงาะเกี่ยว
บัดนี้ต่อไปเขาก็สิไปเบิ่งดงนั้นเนาะจะมีทุเรียนกับอ่ามังคุดเนาะเดี๋ยวให้บ่าวบุญเอกพาเบิ่งสม
เออ
ต้นเงาะของเฮาเนาะ
ต้มเงาะ
ว่าสิสวยงามดกดกดกหนาสำใด
เก็บบ่เปลี่ยน เลย
จ้าตอนนี้ค่ะมาฮอดสวนเงาะกับสวนทุเรียนเนาะค่ะแม่ครับ
มังคุดค่ะ
เออมังคุด <laughs> เฮาไปเบิ่งอย่างก่อนแม่เบิ่งมังคุดก่อนบ่
มัง มังคุดก็ได้
เข้าไปพี่บ่
เออ
อันมังคุดเฮามีจักมีจักพงแม่มีจักบอนสองวันหรือสามสองบอนเนาะ
สองบอนสองบอนอืม
อ๋ออันนี้ต้นมังคุดแม่นบ่แม่
ต้นมังคุด
อะ
ทุเรียน
โอ้ยหนูคิดว่ามังคุดมันจะเป็นหน่วยสีม่วง
ก็สีม่วงตัวล่ะ
ฮะ
สีม่วง
แม่นบ่แม่
สีม่วงได้ลูก
โอ้ถ้ามันสุกมันก็เป็นสีม่วง
แน่นอนเลย
อ๋ แต่ถ้ามัน
ถ้ามันไม่สุกมันก็เป็นสีเขียว
ดิบ โอ้ หนู
นี่เบิ่งหมาก
เออมันเป็นสีม่วง
นี่นี่นี่ หนูเข้าใจผิดมา <laughs> หนูคิดว่ามังคุดมันก็จะเป็นสีม่วงมาตั้งแต่เกิดแม่โบแมนบ่
ไม่บ่แมนเป็นสีเขียวเขียวก่อน
อ๋อ อืมถ้ามันเป็นสีเขียวแล้วมันสุกแล้วมันถึงเป็นสีม่วง
เออ สีม่วงเออมันสุกมันจึงเป็นสีม่วง
อืม งามคักเนาะ
มังเงาะก็มีเด้อ
เงาะก็ยังมีอยู่ดอนนี่
เออ เห็นหมากมันบ่
เป็นอยู่ครับ
โอ้ยดกอยู่เลยเนาะ
ดอกเดียว
อืม
มังคุดถ้ามีตัวสุกบ่คะแม่
เออ
สุกก็จะได้เข่งหมดแล้ว
สุกอยู่ในเข่งไปเลย
โอ้เก็บไปยกหนึ่งแล้วเนาะ
ที่เขาเก็บไป
อืมโอ้ตัวสุกเขาจะเก็บออกมา
เออนี่ทุเรียน
โอ้อันนี้ต้นทุเรียนทุเรียนมีหมากไป
อืม ทุเรียนหมดหมากแล้ว
บอกโอ้แสดงว่าของอีแม่เป็นชุดแรกแล้วหมดแล้วเนาะ
เออ สุดแรกเลย
ปีแรกว่าแม่นี่
จ้ะ
ปีแรกว่าที่เป็น
ปีแรก
ปีแรกกันปะ
ปีแรกที่เป็น
พูนต้นมันเป็นดกๆอยู่พุ่นทั้งน้ำหมดลา
อื ม
อันนี้ก็มังคุดเต็มต้นอยู่
มังคุด มังคุดเต็มต้นเด้อพี่น้องเด้อใส่ฟาดโกอย่างเดียว
งานนี่ฮักได้นี่
หักแล้วมันดก
หนัก
<laughs>
ดกคักอีหลีแต่ว่ามันหัง มันโท่มแดง
ตัวนี้เป็นข้าวกำแม่นบ่คะ
เขากำไปเบิดแม่วาน
โอ้หนูว่าแม่นข้าวตายที่เลยบ่แม่นข้าวกำ <laughs> เป็นปลูกข้าวกำเนาะ
เขากำไล่เบอรี่เขาไล่สาร
มีทุกอย่างมีทั้งทุเรียน
เขาปลอดสารใส่ฟาดโกอย่างเดียว
มีทั้งทุเรียนมีทั้งมังคุดอืม
บ่ใส่แนวอื่นจักอย่างเลย เอาแต่ของเฮาใส่ล้วนๆ
ค่ะ คักแน่หลายเนาะแม่เนาะ
อืมเออคุณ
งามแน่
อันนี้หมอนทองอันนั้นก็หมอนทองตัวนี้ก้านยาวตัวนี้หมอนทอง
ทุเรียนตัวนี้
ตัวนั้นก็หมอนทอง
นี่มันเป็นพุ่มอีกแล้วต้นละใหญ่
ฮะ
เป็นพุ่มดอกอีกแล้วต้นละ
มันจะออกดอกอีก
ดอกนึง
ดอกนึงแสดงว่ามันสิหลง
เนื้อมันจะมีกี่ดอก
อืมมันสิหลง
ค่ะ
เอาไปเก็บแต่ต่อ
เงาะ เงาะนะจ๊ะไม่ใช่รถจะมา โอ้ยเต็มเลย
อืม
ทุเรียนโอ้แมนมังคุด
มังคุด
นี่นี่มาเบิ่งนี่
มังคุดก็เทใส่ถังว่ะ
แมนมังคุดนี่ค่ะ
อืม
มังคุดเลยของเฮาปลอดสารนะคะนี่
เอา ลูกใหญ่ๆนะตัว
ปลอดสารเด้อ แซ่บอร่อยหวาน
หวานค่ะแม่
อืมแซ่บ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 
นั่น
หวานหวานอมส้มส้มเปรี้ยว
หวานหวาน
ซีนหลายค่ะ บ่ติดแกมเลยนะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
อืม
จ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้สาวนากับอยู่กับอ่าพ่อปอนกับแม่ตือเนาะ
มีตื้น
อืม
แม่ตื้นเนาะ <laughs> บอกซื้อผิดตลอดโอ้ขอบคุณค่ะมีทั้งมะม่วงพร้อม
ๆอันนี้ก็เนี่ยอันนี้ก็ลูกใหญ่แบบลูกใหญ่เลย
ใหญ่กว่าหน้าสาวหนูนาอีกนะคะ
ไว้เอาใหญ่ๆมาให้ลูก
หึ
นี่นี่เอา
จ้า นั่นแหละ
นั่นละนั่นละ
เอาเอาหน่วยใหญ่กว่านั้น
ได้ทั้งเงาะได้ทั้งมังคุดสิกลับบ้านเนาะอันนี้ของฝากจากพ่อกับแม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ได้มาเที่ยวสวนนี่แม่เนาะเสียดายเฮามาซ่าไปพอดีทุเรียน
เออมาได้ละ หมดแล้ว
ทุเรียนขายไปชุดหนึ่งแล้วเนาะแม่เนาะชุดแรกเนาะค่ะมา
จ้า
ตัดหมดแล้ว
ชุดสองก็เลยว่าหมากยังบ่ทันเป็นเนาะ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวพุ่นแลถ้าปีหน้าปีใดถ้าทุเรียนออกไม่ไหมสาวนาจะพามายามอีพ่ออีแม่ใหม่เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปต่อไปสบายดีสวัสดีจ้า
จ้า